ม่านหัวใจรักร้ายตอนที่ ยี่สิบเก้า ความขุ่นมัวในใจ ในบางครั้งคนเราก็ไม่อาจมั่นใจได้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ อย่างวันนี้มาร์คคิดว่าจะพาภรรยาไปข้างนอก อาจจะพาเธอไปเดินเล่นตามห้าง หาอะไรทานอร่อยๆ ตามประสาคู่แต่งงานใหม่ แม้ว่าเขากับเอวาน่าตอนนี้ต่างก็ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันได้มากกว่าเดิมก็ตามที นอกจากเรื่องบนเตียงแล้วบางอย่างเธอก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเขา ส่วนมากเธอมักไปปรึกษากับเคลวินมากกว่า จริงๆแล้วมาร์คไม่ชอบใจเลยที่เห็นเอวาน่าไปสนิทสนมกับน้องชายของเขาแบบนั้น แม้รู้ดีว่าพวกเขาสนิทกันมาก่อนก็ตาม อดจะหงุดหงิดไม่ได้ เอวาน่าล่ะคะแม่ ออกไปข้างนอกกับเคลวิน ได้ยินว่าไปแกลเลอรี่แถวทองหล่อ คงกลับมาบ่ายๆนั่นล่ะ คำตอบจากคุณดาริกานั้นทำให้มาร์คอดหัวเสียไม่ได้ หากแต่สีหน้าที่รู้ทันของมารดาทำให้เขาต้องแกล้งยิ้มออกมาให้ท่านดู ผมแค่หงุดหงิดที่เอวาน่าไม่ยอมปลุกผมก่อน เอวาน่าบอกว่าลูกนอนดึกนี่นา มัวทำอะไรอยู่ละเมื่อคืนนี้ คำว่าทำอะไรของท่านทำให้ชายหนุ่มต้องเบือนหน้าหนี แกล้งไปเปิดโทรทัศน์ด้วยรีโมททั้งที่ไม่ได้ต้องการจะดูมันสักนิด แน่ละเขาเหนื่อยมากก็จริงกับการใช้พลังที่จัดการกับเจนิตาในโกดังนั่น แต่แน่นอนว่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็สบายๆอยู่แล้ว ที่ตื่นสายคงต้องโทษเอวาน่าที่ทำให้เขาต้องเสียพลังไปตั้งแต่ตอนเช้าตรู่นั่นล่ะ แต่หญิงสาวกลับตื่นไวนี่สิ ปล่อยให้เขาหลับต่อไปจนสาย เธอแอบไปกับเคลวินสองคนโดยไม่ยอมขออนุญาตเขาก่อน คอยดูเถอะ กลับมาจะจัดให้หนักกว่าเดิมสักสิบเท่า เขาคาดโทษเธอไว้ในใจ มีอะไรอ่ะแม่เนียน เขาได้ยินมารดาหันไปถามแม่บ้านเก่าแก่ที่อยู่กับครอบครัวของเขามานาน คุณโลซิตามาขอพบคุณมาร์คค่ะ คุณผู้หญิง มาร์คหันควับมาที่มารดาด้วยความตกใจ ที่จู่ๆท่านก็เอื้อมมือมาหยิกเขาอย่างแรงจนสะดุ้งด้วยความเจ็บ ผมเปล่านัดเธอนะคะแม่ ลูกมีเมียแล้วนะมาร์ค อย่าลืมล่ะ เธอไม่ได้โทรมาบอกผมก่อนด้วยซ้ำว่าจะมา ผมก็ไม่ได้ติดต่อเธอนานแล้วด้วยฮะ เขาบ่นเบาๆ คลำรอยเล็บของมารดาด้วยความเจ็บ แน่ใจว่าผิวขาวๆของเขาต้องเป็นรอยแน่ๆ อย่าให้แม่รู้ว่าลูกนอกใจเอวาน่ามาร์ค ลูกจะเจ็บยิ่งกว่าตอนนี้ มารดาตวาดสายตาใส่เขาอย่างไม่พอใจ ก่อนจะเหลือบสายตาไปที่คนมาใหม่ สวัสดีค่ะคุณป้า มารดาเขารับไหว้หญิงสาวด้วยรอยยิ้มที่ปกติ หากแต่แววตาไม่ได้ยิ้มไปด้วย มาร์คแต่งงานทั้งที แต่ไม่ยอมแจกการ์ดให้โรสเลยนะคะ คุณใจดำมากเลย หล่อนหันมาต่อว่าชายหนุ่มที่ยังคงนั่งอยู่ที่นั่น พอดีเราจัดแค่ภายในครอบครัวนะโรสไม่ได้จัดใหญ่โตอะไร เหรอคะมิน่าล่ะ ถึงไม่มีข่าวในสื่อเลย นี่ถ้าโรสไม่ทราบจากเพื่อน ก็คงเข้าใจว่ามาร์กยังโสดเหมือนเดิม ว่าแต่เจ้าสาวของมาร์กเป็นใครคะคุณป้า ถึงได้ถูกใจคุณป้ามากกว่าโรสอีก หล่อนเอ่ยเหน็บแนมด้วยรอยยิ้มที่เคลือบไปด้วยลิปสติกสีแดงสด ดวงหน้าแต่งแต้มไว้อย่างงดงามเช่นเคย แม้ว่ามาร์กไม่ได้เจอหล่อนมานานแล้วก็ตามที เอ่อ โรส เราไปข้างนอกกันดีกว่า ผมอยากไปหาอะไรทาน มาเถอะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะ ไม่เจอคุณนานแล้ว ได้ยินว่าโรเบิร์ตโดนถอดออกจากคณะวุฒิสมาชิกงั้นเหรอ ผมไม่ได้ตามข่าวนี้เลย เขาเป็นไงบ้างล่ะ มาร์คฉุดแขนหล่อนให้เดินตามก่อนที่เขาจะโดนมารดาคาดโทษไปมากกว่านี้ เอ่ยถึงคู่ควงคนล่าสุดของโรสิตาด้วยความสนใจเล็กน้อย มาร์คถอนหายใจโล่งอกเมื่อเดินออกมาพ้นสายตาของมารดามาได้ เขากังวลว่าถ้าขืนปล่อยให้โรสิตาอยู่ในนี้ อีกไม่นานมีหวังว่าเกิดสงครามขึ้นแน่ มารดาเขานั้นแม้ไม่ค่อยพูดนัก แต่รับรองได้ว่าโรสิตาอาจจะหน้าดำหน้าแดงด้วยความโกรธเหมือนครั้งหนึ่งที่นานมาแล้ว คราวที่เขาพาโรสิตามาทานมื้อค่ำที่บ้าน ในฐานะคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย แต่คุณดาริกาไม่ปลื้มหล่อนสักนิด เลยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด หล่อนขอเลิกเขาในเวลาต่อมา เหตุผลเพราะเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้ หรือว่าหล่อนเจอคนใหม่ เรื่องนี้เขาไม่ค่อยแน่ใจนัก แต่ก็ไม่อยากจะค้นหาคำตอบ เพราะถือว่าเรื่องนี้มันผ่านไปนานแล้ว ได้ยินมาว่าคุณแต่งงานกับญาติตัวเองเหรอคะ เรื่องจริงหรือเปล่าคะ มาร์ค โรสิตาเลื่อนรถยนต์ของหล่อนให้ออกจากหน้าตึกใหญ่ของมารดาเขา มาร์คนั่งอยู่เบาะคู่คนขับ หญิงสาวยังคงมีสีหน้าไม่พอใจอยู่บ้าง หากแต่ก็พยายามปรับท่าทีให้เลิกหัวเสียกับการเจอแม่ของเขาซะ หันมายิ้มใส่เขาในตาเป็นประกายสดใส ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะยอมปล่อยให้แม่บงการชีวิต นี่ปีนี้คุณอายุตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะคะมาร์ค คุณโตแล้วนะคะ ผมไม่ได้ปล่อยให้แม่บงการรถ ผมแค่ไม่ชอบขัดใจแม่ แล้วนี่คุณมาเมืองไทยทำไม เขาถามต่อเมื่อรถยนต์แล่นออกมาถึงถนนใหญ่ ฉันมีธุรกิจที่นี่นะคะมาร์ค พ่อฉันก็ยังมีสัมพันธ์กับคนในรัฐบาลนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ฉันก็กลับมาโสดแล้ว ฉันเลิกกับโรเบิร์ตได้พักหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนจะได้ข่าวว่าคุณแต่งงานซะอีก ไม่นึกว่าคุณจะรีบแต่งงาน ทั้งที่ก่อนนี้คุณยังควงกับแม่สาวรัสเซียนั่น วาโรนิก้าไม่ใช่คู่ควงผม เธอเป็นพนักงานในแกลน เขาท้วงออกไปอีกครั้ง อ๋อเหรอคะ แล้วภรรยาของคุณชื่ออะไร เอวาน่าน่ะ เธอเป็นลูกสาวบุญธรรมของลุงเจมส์เขาตอบออกไปอย่างนั้น คุณรักเธอเหรอคะ แน่นอนสิโรสผมต้องรักเธอสิไม่งั้นผมจะแต่งงานทำไม แต่คุณก็เคยพูดแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งกับฉันฉันยังนึกว่าคุณต้องล้อเล่นซะอีกเรื่องแต่งงาน มาร์คยิ้มขบขำออกมาจนได้เขารู้ว่าโรสิตานั้นไม่ใช่คนคิดอะไรลึกซึ้ง หล่อนเป็นคนออกไม่แคร์ใครด้วยซ้ำสีหน้าของหญิงสาวนั้นเชื่อมั่นในตัวเองสูงเหมือนเคยเป็นมาตลอด ฉันนี่สิคะแย่จังฉันยังรู้สึกว่ายังรักคุณอยู่เหมือนเดิมมาก ที่จริงถ้าฉันอดทนกับสายตาแม่คุณได้มากกว่านี้มันคงดีกว่านี้ไม่น้อยป่านนี้เรายังคงคบกันอยู่ไม่ก็ฉันอาจยอมปล่อยให้ท้องมีลูกกับคุณสักคนอีกหน่อยแม่คุณคงใจอ่อนไปเอง หรือฉันคิดผิดไปเองที่หลงคิดว่าคุณจะไม่เบื่อฉัน โรสิตาเอ่ยออกมาเบาๆทำให้มาร์คต้องลอบถอนหายใจเขามองหน้าหล่อนพลางยิ้มปลอบใจ เราเป็นเพื่อนกันก็ดีแล้วนี่โรสผมยังรักคุณอยู่นะแต่ในฐานะเพื่อนเท่านั้น ฉันรู้ค่ะมาร์คแต่ทำไมฉันรู้สึกอิจฉาภรรยาคุณขึ้นมาก็ไม่รู้สิ คิดมากนะนี่เราจะไปไหนกันคุณอยากทานอาหารจีนไหมภัตตาคารที่เราเคยไปกินไง ก็ดีค่ะฉันจำได้ภัตตาคารชีต้า ทานอาหารเสร็จเราไปดูหนังกันสักรอบเป็นไงคะ ฉันไม่เจอคุณมานานแค่ไหนแล้วคะมาร์ค น่าจะปีกว่านะถ้าผมจำไม่ผิด เขาตอบพลางคิดก็เพราะเลิกกับโรสิตาทำให้เขาไม่คิดจริงจังกับสาวคนไหนอีกเลยการกลับมาเจอกันอีกครั้งอดทำให้เขารู้สึกยินดีไม่ได้นี่สิ ปล่อยให้หล่อนยึดแขนไว้แน่นเมื่อมาถึงภัตตาคารชีตาในเวลาเกือบบ่ายเลือกโต๊ะชั้นบนระดับ วี ไอ พี มองเห็นชั้นล่างได้ชัดเจนจากบนนี้ สั่งเมนูที่หล่อนเคยชอบทานนั้นมาสองสามอย่างส่วนตัวเองก็แค่เครื่องดื่มเย็นๆดีจังค่ะคุณยังจำได้ว่าฉันชอบทานอะไร ผมยังไม่เคยลืมนะโรสคุณเป็นความรักที่ดีของผม แหม ข่าวที่คบกับยายลินดานั่นคุณก็เคยพูดแบบนี้มาแล้วแล้วไงคะ ผมยินดีด้วยอยู่แล้วโรสคิดดูสิ พอเลิกกับผมไปแต่ละคนชีวิตสาวๆพวกนั้นได้ดีกันทุกคน คุณคิดถูกแล้วที่เลิกกับผมไปคบโรเบิร์ต ว่าแต่ทำไมเขาโดนข้อหาอะไรถึงต้องลาออกกระทันหันแบบนั้นล่ะ รับสินบนน่ะสิคะฉันคิดว่าเขาโดนใส่ร้ายมากกว่าโรเบิร์ตซื่อจะตายไปเขาตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดซะอีก มาร์คยิ้มแทนการตอบโต้ปล่อยให้หล่อนพล่ามไปถึงอดีตคนรักอยู่พักหนึ่งก่อนจะลงมือทานอาหารอย่างอร่อยเมื่ออิ่มแล้วมาร์คเป็นคนเรียกเช็คบิล ไปเดินย่อยอาหารสักพักแล้วเราดูหนังกันนะคะมาร์คฉันไม่ได้ดูหนังเลยตั้งแต่เลิกกับคุณไป ฮ่ามันเหมือนฉันทำชีวิตตัวเองผิดพลาดหลายอย่าง คุณไม่ได้พลาดหรอกโรสแค่เลือกสิ่งที่ดีกว่านี่ไม่ใช่ความผิดปกติอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดาจะตายไปเขาตอบอย่างนั้น พาโรซิตาไปเดินห้างกลางกรุงจบด้วยดูหนังจนดึกหล่อนขับรถมาส่งเขาที่บ้านแม้ว่ามาร์คจะพยายามกลับแท็กซี่เองแต่โรซิตาไม่ยอม ในฐานะเพื่อนฉันจะทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะมาร์คไม่ต้องห่วงนะคะส่งคุณเสร็จฉันจะกลับโรงแรมทันทีตกลงนะคะกว่าจะเจอกันอีกครั้งก็คงอีกนานอีกไม่กี่วันฉันต้องกลับโตเกียวอีกแล้ว มาร์คจำใจปล่อยให้หล่อนกลับมาส่งที่บ้านของมารดาจนได้ แต่ในเวลาดึกดื่นแบบนี้ทำให้เขาอดกังวลเรื่องความปลอดภัยของหล่อนไม่ได้นี่สิ มาร์คคะ หล่อนเรียกเขาไว้เมื่อชายหนุ่มกำลังจะผลักประตูรถ รถ แค่จูบคุณห่วงด้วยหรือไงคะหล่อนไม่ใส่ใจสีหน้าห้ามปรามของเขาสักนิดยื่นหน้ามาจูบอย่างเรียกร้องทำให้ชายหนุ่มอดจะตอบสนองไม่ได้แต่เหมือนว่าโรซิตาต้องการมากกว่านั้นหล่อนผลักเขาติดกับเบาะพลางบดจูบลงมาอย่างต่อเนื่องร่างสองร่างนัวเนียกันกระทั่งเสื้อผ้าของหล่อนหลุดลุ่ยผมเผ้าไม่เป็นทรง มาร์คถอนหายใจแรงออกมากระชับร่างอิ่มของหล่อนไว้ให้อยู่นิ่งๆโรสผมแต่งงานแล้ว ฉันไม่ได้ว่าอะไรนี่คะเราแค่ทบทวนความหลังกันบ้างคุณถือสาอะไรด้วยหรือไง ผมไม่นอกใจภรรยาผมโรสผมเสียใจ ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นเมียน้อยคุณนี่คะเราก็แค่จูบ ผมรู้ คุณไม่ได้หยุดแค่จูบโรสผมเสียใจจริงๆขับรถดีๆล่ะกู๊ดไนท์ มาร์คผลักร่างอวบอิ่มของหล่อนออกห่างก่อนจะผลักประตูลงไปยืนข้างรถไม่วายกำชับให้หล่อนขับรถดีๆเขารู้ว่าโรซิตาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ห่วงเรื่องฝีมือการขับรถของหล่อนหากแต่ห่วงกับการที่หล่อนจะหวนกลับมาสร้างความวุ่นวายในชีวิตของเขาต่างหากล่ะ อาจเป็นเพราะเกิดความเสียดายขึ้นมาไม่ก็อยากหาเรื่องป่วนเพราะหมั่นไส้คุณดาริกาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เป็นได้ แต่มาคิดว่าพอจะรับมือไหวอีกสองวันโรซิตาก็กลับไปโตเกียวแล้วเขาพยายามคิดในแง่ดีกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกทว่าคนที่ยืนอยู่ตรงมุมมืดนั่นทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว เอวาน่านี่เธอมายืนตรงนี้นานแค่ไหนแล้ว เขาอุทานถามไปด้วยน้ำเสียงติดจะกังวลว่าเอวาน่าจะได้เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่นี้หรือเปล่าแต่เขาคงไม่ต้องถามแล้วเพราะสีหน้าของหญิงสาวบ่งบอกทุกอย่างเอวาน่ากำลังชักสีหน้าใส่เขาอย่างไม่พอใจสุดๆเอาไว้ฉันจูบกับไมเคิลบ้างแล้วจะกลับมาถามคุณดูบ้างมาร์ค เอวาน่า ฉันแค่จูบนะไม่ได้ ฉันเห็นแล้วค่ะ แต่ที่ฉันไม่เห็นล่ะคุณจะแค่ไหนกับแฟนเก่านั่นเห็นแม่คุณบอกว่าคุณออกไปตั้งแต่เที่ยงคุณนัดเธอมาที่นี่ ฉันไม่ได้นัดเธอเอวาน่าโรสมาของเธอเองฉันไม่ได้เจอโรสมาเกือบสองปีแล้วเราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น เอวาน่าตวัดสายตาใส่เขาอย่างไม่พอใจ ฉันไม่เคยจูบกับเพื่อนตัวเอง อีกครั้งที่เขาต้องหลบสายตามารดาที่จ้องมองมาอย่างไม่พอใจ คืนลูกทำให้เอวาน่าเสียใจอีกแล้วเมื่อไหร่แม่จะมีหลานคนโตละมาร์คทำอะไรไม่รู้จะคิดเลยนะเรา มารดาบ่นด้วยเสียงอันกระด้างหากแต่ไม่ได้หยิกเขาอย่างที่มาร์คนึกกลัว ไปหาวิธีง้อเอวาน่าเลยนะ หรืออยากนอนคนเดียวไปเป็นเดือนล่ะฮะ มาร์คทำท่าถอนหายใจอีกครั้งเขาต้องรีบสาวเท้าตามเอวาน่าตอนนี้คงอยู่ห้องของมารดาเขานั่นเคาะประตูเบาๆก่อนจะผลักเข้าไปเห็นหญิงสาวนั่งอยู่ตรงระเบียงสีหน้านั้นหม่นหมองดวงหน้านั้นตวัดมาที่เขาแวบหนึ่ง ทำไมคุณยังอยากแต่งงานอีกล่ะในเมื่อคุณยังไม่ลืมแฟนเก่าฉันบอกคุณแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเราไม่เหมาะที่จะแต่งงานกันเลยคุณกับยายนั่นก็ดูเหมาะสมกันดี เอวาน่าฉันแค่ ฉันรู้ว่าฉันยังเด็กฉันไม่ได้เก่งเรื่องอย่างว่าแต่ตอนนี้เราแต่งงานกันแล้วคุณจะทำให้ฉันรู้สึกผิดไปถึงไหนมาร์ค คุณแม่จะคิดว่าฉันบกพร่องแค่ไหนที่ปล่อยให้คุณไปกับแฟนเก่า ชายหนุ่มชะงักปลายเท้าแค่นั้นเมื่อหญิงสาวหันมองทำให้เขาเห็นดวงหน้าที่เลอะไปด้วยน้ำตากับดวงตาที่บวมช้ำจากการร้องไห้เธอยกมือไว้เป็นทำนองไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ คุณทำให้ฉันรักคุณไปแล้วแต่สิ่งที่คุณทำนั่นล่ะมันแปลว่าอะไรมาร์คคุณโกหกฉันคุณยังรักแฟนเก่าของคุณอยู่ดี เอวาน่าไม่ใช่อย่างนั้นนะฉันกับโรสเราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นเธอเข้าใจผิด ไม่ผิดแน่พวกคุณจูบกันดูดดื่มขนาดนั้นคุณอย่ามาโกหกฉัน ขอร้องล่ะให้เวลาฉันอยู่คนเดียวสักพักฉันรู้ว่ามันยากที่จะทำให้คุณอยาก เพราะเราเพิ่งแต่งงานกันได้ไม่กี่วันเองแต่คุณทำให้ฉันเจ็บเหลือเกินมาร์คฉันเจ็บ เขาอึ้งอีกครั้งเมื่อสบตาเอวาน่าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะรวบร่างบางนั้นมากอดเขาได้แต่อึ้งและพูดไม่ออกสักคำออกไปเถอะมาร์คให้เวลาฉันคิด นานแค่ไหนละเอวาน่าเธอเข้าใจผิดนะฉันไม่ได้มีอะไรกับโรสเราแค่จูบกันเท่านั้น แค่นั้นก็เกินพอแล้วค่ะมาร์คฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่า จะมีใครทำให้ฉันต้องเจ็บปวด เอาไว้ฉันทำใจได้ก่อนเราค่อยคุยกัน ตอนนี้ขอเวลาฉันอยู่คนเดียวสักพักอาจจะสัปดาห์หรือไม่ก็สักเดือนหนึ่ง โอ้ฉันรอไม่ไหวแน่เอวาน่าฉันอยากกอดเธอทุกคืนนะ คุณต้องรู้จักการรอคอยมาร์คไม่อย่างนั้นฉันก็จะไม่รอเหมือนกันฉันอาจจะทำอะไรโง่ๆเพื่อประชดคุณ อย่างเช่นว่าไปนอนกับผู้ชายคนอื่นกับไมเคิลหรือใครก็ได้ สีหน้าของเธอไม่ได้บอกว่าล้อเล่นสักนิดมันทำให้มาร์คจำใจต้องรับปากแม้ว่าเขานึกขุ่นเคืองแค่ไหนก็ตามที ตกลงเอวาน่าฉันจะรอเธอ เขาสาวเท้าออกจากห้องของมารดาด้วยความรู้สึกกังวลอยู่เต็มหัวใจหวังว่าเอวาน่าแค่จะขู่เขาเท่านั้นเธอคงไม่คิดทำแบบนั้นแน่ เขาก็ไม่มีทางเลือกอีกแล้วเพราะนี่เป็นความผิดของเขาเต็มๆเขารู้ดี ลงกลับมาข้างล่างอีกครั้งก็เจอกับสายตาตำหนิของมารดา เป็นไงล่ะมาร์ค เอวาน่าใจแข็งเธอร้องไห้ด้วยผมรู้สึกแย่ชะมัดผมไม่น่าใจอ่อนกับโรสเลยฮะแม่ คิดได้ก็ดีแล้วต่อไปก็เลิกเจอหล่อนซะไม่งั้นจะเจอปัญหาหนักแน่เด็กคนนี้เป็นคนใจเด็ดมากนะมาร์คเห็นเงียบๆเรียบร้อยแบบนี้เธอใจแข็งมากทีเดียวลูกแม่ดูออกลูกคงทำให้เธอเสียใจได้แค่สองครั้งเท่านั้น ถ้ามีครั้งที่สามแม่คงช่วยลูกไม่ได้แน่ มารดาทิ้งคำพูดไว้ให้เขาคิดมาร์คคิดด้วยความหงุดหงิดไม่หายเขาพลาดไปแล้วแต่คิดว่าต่อไปคงต้องเอาใจเธอมากกว่านี้ตั้งใจว่าจะหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดไม่งั้นเขาคงต้องบ้าแน่ๆดื่มวิสกี้ไปแค่สองแก้วเขากลับขึ้นไปนอนทั้งที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย หลับไปทางชุดเดิมนั่นล่ะตื่นมาแต่เช้ารีบอาบน้ำแต่งตัวลงไปชั้นล่างพบว่าเอวาน่ากำลังหัดทำอาหารกับแม่เนียนแม่บ้านของมารดาเขา ให้ฉันช่วยอะไรไหมเอวาน่า สีหน้าของหญิงสาวยังคงราบเรียบเมื่อเห็นเขายืนตรงประตูหน้าห้องครัว อย่าเลยค่ะฉันจะทำอาหารไทยต้องใช้สมาธิในการจดจำคุณไปรอข้างนอกเถอะค่ะ อ่า ฉันจะบอกเธอนะว่าฉันชอบทานอาหารอะไรบ้าง มาร์กยังคงทำท่าดึงดันด้วยสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้เดินเข้ามาพลางเปิดหน้าตำราอาหารที่เอวาน่ากำลังสนใจนั่น ฉันชอบทานต้มยำกุ้งรสจัดนิดๆมันเผ็ดหน่อยแต่อร่อยมาก แน่ล่ะผู้หญิงที่คุณควงถึงได้แซ่บถึงใจทุกคนฮะ คำพูดเรียบๆพอๆกับสีหน้าทำให้เขาต้องยิ้มจืดเจือนออกมาจนได้เห็นแม่บ้านลอบยิ้มก็นึกขัดใจเป็นที่สุด แล้วเธอจะทำเมนูไหน ฉันจะทำแกงจืดคุณคงไม่ชอบทานหรอกค่ะมาร์คคุณชอบอะไรที่มันจัดจ้านถึงใจแบบต้มยำนี่ค่ะ สุดท้ายเขาก็แพ้สายตาเย็นชานั่นอีกจนได้มาร์คเดินเสยผมออกมาจากห้องครัว ทำท่าขบฟันอย่างหงุดหงิด ฝากไว้ก่อนเถอะเอวาน่าเขาอดจะขู่เธอในใจไม่ได้ออกมาจากห้องครัวพร้อมกับสีหน้าที่เต็มไปด้วยความรำคาญเขาไม่เคยต้องเอาใจหรือง้อใครแบบนี้มาก่อน เป็นไงล่ะไอ้เสือทำให้เมียโกรธสินะ พ่อ นี่กลับมาเมื่อไหร่ฮะ มาร์คอุทานลั่นเมื่อพบว่าพอแกลนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ชายหนุ่มเข้าไปโอบกอดบิดาไว้ด้วยความคิดถึงเช่นเคย เขาแทบไม่ค่อยได้เจอบิดาบ่อยนัก ก็นับแต่ตอนงานแต่งงานนั่น ท่านก็เดินทางไปซูริกและอยู่ที่นั่นนานทีเดียว ผมมันดวงซวยเองฮะพ่อ ร้อยวันพันปีโรสแทบไม่เคยโทรมาหาผมด้วยซ้ำ พอรู้ข่าวว่าผมแต่งงาน ก็โผล่หน้ามาอย่างกนกรู้ เอวาน่าก็ดันมาเจอแต่ช็อตเด็ดๆทั้งนั้น จะแก้ตัวก็แก้ไม่ได้สักอย่าง หลักฐานชัดเจนเต็มตาขนาดนั้น แค่จูบเฉยๆ เอวาน่าถึงกับขู่ผมจะไปนอนกับไอ้ไม้นั่น มันน่าโมโหแค่ไหนฮะพ่อ ผมยังไม่ได้นอนกับโรสหรือผู้หญิงคนไหนสักหน่อย เขาฉวยโอกาสฟ้องพ่อราวกับเด็กช่างฟ้อง แต่นี่ก็ช่างสิ ในเมื่อเธอทำให้เขาหงุดหงิดมาก มาร์คอดจะเคืองใจไม่ได้ พอแกลนหัวเราะลงคอเบาๆ เอวาน่าอายุยังน้อยอยู่ ลูกก็ต้องเข้าใจน้องด้วยนะมาร์ค อีกอย่าง ความเจ้าชู้ของลูกกับความขี้ใจอ่อนสาวๆน่ะ พ่อขอเถอะ ตอนนี้ลูกมีครอบครัวแล้ว ผมเข้าใจฮะพ่อ แต่เอวาน่านี่สิ เธอใจแข็งเป็นบ้า ผมไม่รู้จะเอาใจเธอยังไงดีแล้วเนี่ย ใจเย็นๆไว้ไอ้เสือ ลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับ เอาใจเมียไม่ใช่เรื่องเสียหาย อย่างพ่อเหรอฮะ แหม น่าภูมิใจจัง คุณดาริกามีสามีที่เข้าใจเธอสุดๆ หายไปเป็นเดือนละหลายละสิบวัน ผมไม่รู้ว่าแม่ทนพ่อได้ยังไง โดยที่ไม่ตามติดไปด้วยทุกครั้ง เป็นผมคงไม่ยอมแน่ ผมแทบไม่อยากให้เอวาน่าห่างสายตาผมเลยฮะพ่อ เขาหัวเราะเบาๆกับคำปลอบใจของบิดา มาร์คยิ้มออกมาจนได้ เมื่อมารดากล่าวมา พร้อมกับประโยคที่ว่า ไปทานมื้อเช้ากันพ่อลูก วันนี้มีฝีมือลูกสะใภ้คนโตของฉันเชียวนะ ดูซิจะสู้ฝีมือหนูลินลาได้หรือเปล่า รายนั้นครอบครัวเขาฝึกมาตั้งแต่เด็ก ก็คงยากหน่อยล่ะ แหม มีป้าเนียนเป็นครูทั้งคน เอวาน่าก็คงได้วิชามาบ้างละ บิดาเขาตอบพลางผุดลุกเดินไปกับมารดา ทำให้มาร์คต้องฉีกยิ้มออกมา เขาไม่ค่อยเจอฉากหวานๆของพ่อกับแม่บ่อยนัก ไม่รู้สิ เขาคิดว่าแม่เขาเย็นชากับพ่อแกล่นมากไปหรือเปล่า หรือเขาคิดไปเอง แต่เขาคงไม่ยอมให้เอวาน่าเย็นชาใส่เขาแบบนี้แน่ ใครจะทนไหว เขาไม่เหมือนพ่อที่ต้องอดทนเป็นเลิศขนาดนั้น ชีวิตของบิดาของมาร์คนั้นต้องอยู่กับการเดินทางแทบตลอดทั้งปี แต่อย่างน้อยท่านก็กลับมาอยู่บ้านทุกเดือน เดือนละสัปดาห์หรือสิบวัน บางครั้งก็อยู่นานเป็นเดือน กว่าจะไปอยู่เมืองอื่นเป็นเดือนเช่นกัน ก่อนนี้มารดาเขาก็เดินทางไปไหนมาไหนด้วยตลอด แต่พอมีลูก เขาก็พบว่าคุณดาริกานั้นทุ่มเทเวลาให้กับลูกๆมากกว่าสามี เรื่องนี้เขาคงต้องยอมเอวาน่าไม่ได้เหมือนกัน เธอต้องรักเขาให้มากกว่าลูก เพราะเขามาก่อนนี่นา ลูกมาทีหลัง เขาอดจะคิดไปไกลไม่ได้นี่สิ แล้วนี่คุณพ่อจะอยู่กี่วันคะคราวนี้ เสียงเอวาน่าทำให้มาร์คได้สติเขามัวแต่จ้องหน้าภรรยาจนแทบลืมตักข้าวใส่ปาก พ่อหยุดเดือนหนึ่งฉลองครบรอบแต่งงานจ้ะหนูเอวาน่าแล้วนี่มาร์คเลื่อนตั๋วไปกี่วัน ไหนว่าที่นิวยอร์กมีงานโชว์แสดงภาพวาด แม็กบอกว่าหนูชอบมากคงไม่พลาดแน่ใช่ไหม ค่ะหนูนัดกับเพื่อนๆไว้แล้วค่ะเราจะไปเจอกันที่นั่นค่ะมีงานสัปดาห์เดียวแต่มีสองที่หนูว่าจะไปทั้งสองที่เลยค่ะ หญิงสาวบอกเสียงอ่อนหวานก่อนจะหันมาทางคุณดาริกา แกงจืดเป็นไงบ้างคะคุณแม่ ใช้ได้แล้วจ้ะอีกหน่อยหนูก็ทำทานเองได้ที่โน่นมันทำอาหารไทยให้มาร์คทานเขาไม่ชอบทานอาหารจานด่วนเท่าไหร่ แต่เวลาก็ไม่ค่อยเป็นใจอะนะ มารดายิ้มพอใจเอ่ยชมฝีมืออาหารของเธอจนเอวาน่ายิ้มยินดี อ้าวมาร์คไม่ลองชิมฝีมือเมียหน่อยหรือไงลูก เขาเลื่อนสายตามาที่ชามแกงจืด ก่อนจะเผลอหลุดปากออกไปว่า แน่ใจนะว่าจะไม่ท้องเสีย ประโยคนี้ทำให้มารดาเอื้อมมือมาหยิกแขนเขาอย่างแรงจนมาร์คสะดุ้ง โหแม่ฮะผมเจ็บนะก็แค่สงสัยนักชิมที่ดีต้องมีสิทธิวิจารณ์สิครับ เขาท้วงมารดาเสียงอ่อยพลางตักแกงจืดมาใส่จานข้าวตนเองก่อนจะตักใส่ปากทานช้าๆท่ามกลางสีตาที่ขุ่นมัวของภรรยาที่จ้องมองมา อร่อยมากค่ะแม่ ดีครับกลับไปบอสตันผมจะให้คนใน พี จี หาพื้นที่ให้เอวาน่าสักห้องเปิดร้านอาหารไทยน่าจะดีแต่ต้องมีหลากหลายเมนูขืนมีแต่แกงจืดก็คงไม่ไหว หญิงสาวทำเมินหน้าใส่เขาจนมาร์คต้องอมยิ้มพอใจกับอาการมองค้อนของเธอ พ่อมาอยู่แบบนี้งั้นคืนนี้เอวาน่าก็ย้ายมานอนห้องผมได้แล้วสิฮะแม่คงไม่คิดจะยึดเมียผมไปอีกหรอกนะฮะ เขาบอกเสียงอ่อนแต่นี่กลับทำให้มารดานั้นถลึงตาใส่อย่างไม่ชอบใจ ก็นานๆพ่อมาทีแม่ก็ต้องเอาอกเอาใจพ่อบ้างสิฮะแหมผมเองยังไม่อยากให้เอวาน่าห่างจากผมเลยนะฮะแม่ เขาท้วงด้วยสีหน้าสำนึกผิดเล็กน้อยแต่พอกลับหัวเราะชอบใจทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงเอวาน่านั้นหน้าแดงเรื่อไปหมดทั้งดวงหน้าทำให้มาร์คเริ่มมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้ว เช้าวันนี้มาร์คตื่นมาด้วยอารมณ์ขุ่นมัวโดยที่เขาคิดว่าคงเป็นผลมาจากที่เอวาน่านั้นหนีไปนอนที่โซฟาไม่ยอมแม้แต่จะให้เขากอด ได้แต่ขัดเคืองใจหน้าตาของชายหนุ่มเลยเต็มไปด้วยความกระด้างและเย็นชาในตาสีฟ้าสดใสขุ่นมัวแทบกลายเป็นสีเทา ในใจหงุดหงิดเกิดความสับสนอยู่ลึกๆว่าจะเป็นเรื่องอะไร เขาได้อารมณ์เสียไปมากกว่านี้อีกล่ะ เขาไม่อยากจะคิดเลยว่าแค่เรื่องเอวาน่าเขาก็แทบไม่มีหัวไว้คิดงานเรื่องอื่นๆอีกแล้ว เขาไม่คิดว่าการที่มีภรรยาที่มีวัยห่างกันเยอะขนาดนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ แต่เขาเพิ่งรับรู้มันเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง เอวาน่านั้นเอาแต่ใจตัวเองเป็นบ้า เธอไม่พยายามเข้าใจเขาเลยสักอย่าง โปรดติดตามม่านหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ